ดร.อังคนางค์ ชากิราบำรุงสอนผู้บริหารบริษัท รีเจน สมาร์ทซิตี้ ประเทศไทย จำกัด ในฐานะผู้ถือสิทธิ์การประกวด Miss Universe ระยอง สองพันยี่สิบห้า เปิดตัวผู้สนับสนุนการประกวดจากภาครัฐและเอกชน โดยมีนางสาวสลารีวรรณ ทัพทวี รองผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง ร่วมแสดงวิสัยทัศน์ ความสำคัญและศักยภาพของจังหวัดระยอง เฟ้นหาสาวงามตัวแทนจังหวัดระยอง ภายใต้แนวคิด ส่งเสริมความงามผ่านนิยามคำว่า Smart Queen สะท้อนภาพลักษณ์ของผู้หญิงยุคใหม่ พร้อมเปิดตัวผู้เข้าประกวด Miss Universe ระยอง สองพันยี่สิบห้า อย่างเป็นทางการ เดินอวดโฉมแนะนำตัวเอง ก่อนที่จะได้ชมความงามของมงกุฎ Miss Universe ระยอง สองพันยี่สิบห้า The Crown of Lumina สื่อความหมายราชินีที่เป็นแสงนำทาง มีวิสัยทัศน์ชาญฉลาด เปล่งประกายทั้งภายในและภายนอก โดยมีนางเอกขวัญอุสามณีไวทยานนท์ และเชอเอมชยาธนุช สอนทัศน์ รองอันดับหนึ่ง Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบห้า ร่วมงาน สำหรับ Miss Universe ระยอง สองพันยี่สิบห้า จัดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ถึงเจ็ด มิถุนายน รอบตัดสินในวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด